โอเค ลุยครับลุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง prampram video นะครับ และในตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกับเจ้า R35 ที่จับคู่ match กับ เคยดู Power Ranger ไหมไอตัวสีแดงๆอ่ะ Red Power Ranger น่ะคันนี้เองนะครับ ก็เป็นผมว่าทุกคนต้องเคยดูเคยผ่านตากันแหละกับ Power Ranger อะตอนเด็กๆอะต้องผ่านแน่ๆที่มันเป็นแบบ ที่จะมีหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ที่เป็นคู่หูของตัวเอง แล้วหุ่นยนต์ของหลายๆสีจะมารวมร่างกัน ก็น่าจะอะไรประมาณนี้แหละนะอ่ะแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็จะเป็น Red Power Ranger and 2009 Nissan GT-R R35 นะครับ ด้านหน้ากล่องเขียนไว้แบบนี้สำหรับ Power Ranger นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนั่นเองนะครับ นั่นคือตัวแรกก็จะเป็น Red Power Ranger ตัว R35 กล่องนี้แหละ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น Green Ranger นะครับ จะใช้เป็น Honda NSX Type R นะครับ Japan Spec คันสีเขียว คันนี้ก็น่าสะสมนะ เดี๋ยว ต้องเก็บให้ได้แล้วกันนะครับ คันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับสำหรับคอลเลคชันอะไรประมาณนี้ก็จะมี figure แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ จริงๆ ไม่ต้องแกะกล่องก็ได้นะ ผมว่าแบบเก็บไว้แบบนี้สวยดี แต่ก็แกะออกมาตัดสายริบบิ้นหน่อยแล้วกัน แต่สำหรับช่องเราแล้วนั้น มันต้องแกะ ไปแกะกล่องกันครับ มาโอเค โอเคครับ เรามา แกะกล่องกันเลยนะครับ ว้าว โอ้ลืมมาไขควงมา ว้าว ลืมเอาไขควงมา ใช้ได้ไหมเนี่ย ไขควงอันใหญ่เนี่ย ใช้ไม่ได้อะ โอเค
Easy Protect Easy Protect จะช่วยให้รถโมเดลของคุณมีความเงางาม ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงาน figure หรือของสะสมอื่น ๆ ที่คุณรักแค่ฉีด ฉีด ฉีด และเช็ดเบา ๆ จนแห้งเพียงเท่านี้ หรือจะเช็ดอีกกี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ ความเงาที่คุณเพิ่งบรรเลง Easy Protect ลงไป จะช่วยดึงสีของของสะสมที่คุณรักให้ดูน่าหลงใหล จมอยู่ในภวังค์ความเงาสดใสนี้ สนใจสั่งซื้อ e-Tech Pro C Easy Protect Easy Protect ได้ที่ Papa Toy Super ได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน prampram video ก็ได้ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะ
โอเคครับมาต่อกันที่ห้องเลยครับก็น่าเสียดายจริงๆนะครับอุตส่าห์ได้ออกไปเที่ยวขนาดนั้นแล้วไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวกันใหม่ไปแกะกันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ มาโอเคครับสำหรับ Nissan GT-R R35 เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็จะมาพบกันด้วยในคอลเลคชันของ Power Ranger ก็คือ Red Ranger คันนี้นี่เองนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ตัว figure กันก่อนเลยนะครับ ที่ตัว figure นะครับก็จะเป็นโลหะนะครับแขนเป็นพลาสติกนะครับลำตัวเป็นสีแดงตัดกับสีขาวนะครับสีแดงก็น่าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยแหละนะครับ รายละเอียดดีนะครับสวยเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันกับส่วนขานะครับเป็นเหล็ก ก็น่าจะเป็น พลาสติกนะครับมา พันอ้อมเป็นเข็มขัดนะครับเพราะจับดูแล้วรู้สึกนิ่มอยู่นะ สำหรับตัวเข็มขัดสวยดีครับตั้งได้ด้วยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีฐานนะครับตั้งแบบนี้ได้เลย โอเคครับมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับก็ เป็น Nissan GT-R R35 นะครับเป็นชุดแต่งของ Ben Sopra นั่นเองเป็นแดงตัดขาวนะครับตัดด้วยดำตัวล้อก็จะเป็น Nismo โครเมียมนะครับทั้ง4ล้อเลยครีบตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็ตัดเป็นสีดำนะครับมีโลโก้ไดโนเสาร์นะครับติดอยู่ที่ประตูนะครับ สวยเลยนะครับครีบตรงนี้ก็ตัดดำมาให้ นะครับส่วนหน้ารถนะครับตรงส่วนฝากระโปรงนะครับก็ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าดึงตัวเอกลักษณ์ของ Red Ranger นะครับตรงที่มันคาดอยู่หน้าอกของ Red Ranger เนี่ยมาแปะไว้บนฝากระโปรงแบบนี้นะครับเข้าท่านะเนี่ยแล้วก็ภายในของโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็จะเป็น สีดำนะครับภายในดุขึ้นมาเลยนะครับคันนี้เรื่องสีนี้ผมว่าลงตัวเลยนะครับสวยดีนะครับ ที่ด้านหน้าก็ให้สีของอินเตอร์คูลเลอร์เป็นสีเงินแบบนี้มาให้เลยนะครับสะดุดตาสวยมากที่ฝั่งนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับที่ด้านท้ายนะครับก็ GT Wing นะครับอันใหญ่ๆเลยนะมีโลโก้ Nissan ตรงกลางด้วยนะครับท่อไอเสียอยู่ตรงกลางนะครับไฟโดนัททั้ง4ดวงแล้วก็ ฝาท้ายตรงนี้เปิดได้นะครับแต่ว่า มันติดตัววิงนะครับ ก็ยังติดขาอยู่ดีนะครับแต่เอาเป็นว่ามันเปิดได้แล้วกันครับใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ขึ้น แล้วก็แน่นอนครับสำหรับฝากระโปรงหน้าก็จะเปิดในลักษณะนี้นะครับ ข้างในเป็นสีเอาที่ตัวห้องเครื่องนะครับก็ตัดเป็นแดงดำมาให้นะครับผมนึกว่าจะเป็นสีโครเมียมเหมือนคันอื่นๆ แต่คันนี้ก็ keep concept เป็นแดงดำนั่นเองนะครับแปลกตาสวยดีไปอีกแบบนะครับปิดไปนะครับด้านบนตรงนี้ก็คาด คำว่า Nissan นะครับไปที่ ด้านในกันเลยดีกว่าครับนะครับหัวเกียร์ให้มาเป็นสีแดงนะครับสะดุดตาเป็นอันดับแรกเลยนะครับเปิดเจอมาเบาะเป็นทรง bucket seat นะครับ พวงมาลัยอยู่ฝั่ง ซ้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านในจะมี roll bar เต็มคันเลยนะครับ ก็มีแค่2ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้ มาแล้วก็ด้านล่างนะครับก็ detail ด้านล่างช่วงล่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมว่าการที่เขาเอา R35 ในเวอร์ชั่นของ Ben Sopra มา match คู่กับ Red Ranger นั้นผมก็ว่า มันโอเคอยู่นะมันเป็นคู่ที่เหมาะกันมากแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่บอกไปในตอนแรกที่เป็นHonda NSX นะครับ Type R ที่เป็นของ Green Ranger คันนั้นก็คงต้องตามเก็บให้ครบแล้วแหละครับสำหรับใครที่อยากสะสมรถโมเดลไม่ว่าจะเป็นรถโมเดลงาน Fast and Furious หรืออื่นๆอะไรยังไงก็ลองทักกันมาครับในเพจ Papa Toy Super หรือในเพจ prampram video ก็ได้นะครับก็จะตอบในทุกๆคำถามเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่คันนี้เป็นยังไงมีไหมอยากได้คันไหนลองทักเข้ามากันได้ครับสำหรับในตอนนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ